ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทยเลยก็พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เจอเห็ดที่เราต้องการแล้วค่ะ นี่ นี่ เห็ดมอเรลนะคะ นี่ไทยเลยอยากเจอมากเลยนะคะ นี่ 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 ถ้าได้เยอะจะเอาไปเมืองไทยด้วย นี่ ดอกเล็กๆ นี่ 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 เราต้องการเห็ดอันนี้ค่ะ ว้าว มื้อนี้พ่อใหญ่เฮามา พามานะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บ นี่เลย นี่ไทยเลยต้องการมากเห็ดอันนี้นะคะ นี่
Very small.
Yeah, very small this. มา เดี๋ยวเราไปหาต่อนะคะ <laughs> นี่คือถุงของเรา ถุงใหญ่มาก โอ๊ย เอาใส่ถุงเล็กๆ ก่อน ใส่ถุง เราบ่มีตะกร้านะคะ เราเอาถุงเล็ก ใส่ถุงเล็กก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราหาต่อค่ะ เดี๋ยวหาต่อเนาะ อุ้ย เราเจอแล้ว เราดีใจมากเลยนะคะ เป็นเห็ดที่ไทยเลยอยากเจอ อยากเก็บนะคะ บ่รู้ว่ามีอีกบ่ เดี๋ยวเราจะหาอีกก่อนนะคะ เดี๋ยวไอหาต่อ แถวๆ นี้มีอีกไหม เนี่ย เจอแล้วค่ะ หนึ่งดอก สงสัยมีอีกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ หาไป อุ้ย วันนี้ มื้อนี้เย็นค่ะ ลมเย็น 9 องศานะคะ มื้อนี้ มื้อนี้หนาวกว่าทุกมื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะหาต่อ โอ้ย หายากอยู่ค่ะ Here you can sit at the car, sit with me at the car. เฮามาถึงเฮาก็เจอเลยนะคะ เป็นเห็ดที่ไทยเลยอยากเจอมาก นี่ได้ดอกหนึ่งแล้วค่ะ ได้ดอกหนึ่งก็ดีใจละ ได้เก็บหนึ่งดอกก็ดีใจแล้ว Here you see ไหม You found it. แล้วเราก็จะให้ดูสภาพป่านะคะ นี่ นี่ นี่เลย เดี๋ยวไทยเลยจะหาก่อนนะคะ หาอีกก่อนว่ามีอีกไหม คล้ายๆ เห็ด Yeah. Yeah, I found it very small brown. คล้ายๆ เห็ดหูหนูค่ะ แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยัง บ่รู้ว่ากินได้บ่ Yeah, I found it a lot, very small. โอ้ย หนาว เดี๋ยวเราจะหาต่อก่อนนะคะ I don't know, I'm not sure. นี่เห็ดนี้ค่ะ คล้ายๆ หูหนูเลย ไม่รู้กินได้ไหม เราจะหาเห็ด Morel นะคะ จะดูอีกก่อน ว่ามีอีกไหมนะคะ <sighs> เจอดอกเดียวเอง เจอดอกเดียวก็ตื่นเต้น <laughs> No, no. <laughs> Not pick. I don't know. I don't know can eat ไหม เบิ่งค่ะสภาพป่า นี่เราก็เจอดอกเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาป่าใหม่นะคะ ไม่เจอเลย <laughs> เจอดอกเดียว เจอก็เจอทั้งทีก็เจอดอกเดียวเองค่ะ สงสัยนอร์เวย์บ่ค่อยหลาย ใส่ออกไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะไปหาป่าใหม่กันนะคะ เจอดอกเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเบิ่งบ้งที่ไทเลยพ้อนะคะ ว่าอีมีอีกบ่ เจอแค่หนึ่งดอกนะคะ ป่านี้ เดี๋ยวไปดูป่าใหม่ ใกล้ๆ บ้าน ใกล้ๆ บ้านพ่อใหญ่ก็มีป่าแบบนี้อยู่ค่ะ แต่นี่ตะกี้ไทเลยเจองูเขียวดำนะคะ น่ากลัว ตื่นตกใจเบิด งูก็ตื่นคน คนก็ตื่นงูคือกันนะคะ เจองูแล้วก็บ่ค่อยอยากย่างปานใด นี่เดี๋ยวเราก็จะเลาะไปหาไปบ้งอันที่ไทเลยเจอนะคะ ตอนนี้เราก็เจอแค่ดอกเดียว เจอทั้งทีก็เจอแค่หนึ่งดอกเองนะคะ ใส่ตาบ่ดีหรือว่ามันบ่ออกก็บ่รู้นะคะ นี่สภาพป่า นี่เลย นี่ดอกสีเหลืองค่ะ ดอกสีเหลือง ตอนนี้เราก็เจอเห็ดแค่ดอกเดียวนะคะ เจอเห็ดหนึ่งดอก เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ป่าให้เบิ่งก่อนนะคะ นี่ อันนี้บ่แม่นดอกฟันสิงโตนะคะ ดอกไม้หยังก็บ่ฮู้ เดี๋ยวเราดูแถวๆ นี้ก่อน มีบ่ แล้วก็เฮาก็อีกกลับไปหารถนะคะ กลับไปดูบุ้งเก่าที่ไทเลยเจอ เจอทั้งทีก็เจอแค่หนึ่งดอก ชีวิตของไทเลย แต่ก็ดีใจอยู่นะคะ ที่ได้เห็น Morel ของจริงนะคะ เห็นหนึ่งดอกก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราก็ได้เจอแล้วนะคะ นี่ หรือว่ามันเพิ่งออก ไปหาเบิ่งที่ไทเลยเก็บนะคะ ว่าจะมีบ่ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีไหม มีดอกไม้ป่าค่ะ สีขาว ตอนนี้เฮาก็พยายามหามาก อยากเจออีกนะคะ อยากเจออีก แต่บ่รู้ว่าอีเจออีกบ่นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าผักอะไรนะคะ นี่ บ่ฮู้ว่าตำแยฝรั่งหรือเปล่านะคะ อันนี้คล้ายๆ ผักนอกบ้านเฮาเลยนะคะ ใบบัวบก คล้ายๆ ใบบัวบกบ้านเฮา นี่ ตอนนี้ให้ดูดอกไม้ป่าไปก่อนนะคะ เพราะว่าเฮามาหาหมู่ให้มันอีกก็ยังบ่ทันได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวก็ไปหาดูป่าใหม่ เพื่อได้อีกนะคะ ไปหาป่าใกล้ๆ บ้านพ่อใหญ่นะคะ ลองเบิ่ง อันนี้คล้ายๆ ลูกกอบ้านเฮาเลยนะคะ สงสัยเอาถุงมาถุงใหญ่ ก็เลยย้านถุง ก็เลยบ่เจออีกใหม่ ไม่เจอเห็ดอีก เจอแต่เห็ดสีน้ำตาลนะคะ คล้ายๆ เห็ดหูหนูน่ะ เยอะอยู่เห็ดนะคะนะ มาดูอีกแป๊บหนึ่ง เผื่อเจอ มาตามป่าแบบนี้เบิ่งนะคะ ว่าอีพ้อบ่ ส่องดูตามป่าแบบนี้ก่อน โชคดีก็พ้อนะคะ เห็นบางประเทศเขาก็หาแบบนี้ค่ะ ป่าแบบนี้ก็ออก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ไทเลยหา อยากเจอเห็ดอันเนี้ยค่ะ ตั้งนานละ วันนี้ก็ได้เจอจริงๆ แต่ว่าเจอเพียงแค่หนึ่งดอกเองนะคะ ขอหาตามป่าแบบนี้ก่อน ว่ามีไหม ถ้าไม่เจอเราก็ไปหาป่าใหม่ค่ะ ป่าที่เขาตัดไม้นะคะ ลองเบิ่ง ยังไม่เห็นสักดอก ไม่มีสักดอกเลย ค่ะ สำหรับมื้อนี้เราก็ได้เห็ดหนึ่งดอกแค่นี้ค่ะ Morel หนึ่งดอก ถึงแม้จะได้ดอกจิ๋วๆ เล็กๆ แต่เราก็ดีใจค่ะที่เราพ้อ นี่ เราก็อยากพ้อมาตั้งนานแล้วนะคะ นี่ตั้งเถิงแล้วค่ะ ไทเลยอยากพ้อเห็ดชนิดนี้ตั้งนานแล้วนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลย น้องมาม่า แล้วก็น้องฟอร์จูนด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็คอยให้กำลังใจไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ลากันด้วยเห็ดหนึ่งดอกนะคะ นี่